เอานะ สวัสดีครับมหาสมุทรครับ
นี่ครับ
เป็นไงร่างกายตอนนี้
ก็เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ดูร่างกายดีมากนะดูสิ กล้ามเนื้อเป็นมัดเลยนะซ้อมมาหนักๆเร่งๆเลยเนี่ยประมาณกี่วัน
2 อาทิตย์ได้
2 อาทิตย์14 วันเต็มๆ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าเร่งสุดๆเลย คิดว่าร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
90 100แล้วครับ
90ก็อีกประมาณ 2-3 วันก็น่าจะเต็มร้อยนะฮะ มีใครปั้มซ้อมให้บ้าง
ก็มีรณชัยแล้วก็เป็นต่อครับน้องที่ต่อยไปวันนั้น
ที่ต่อยไปตัวใหญ่นั่นเลยนะ
ครับ
ก็คู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะ เจอกับใครนะครับไฟนี้
ราชเดชครับ
ราชเดชเทียนมวยไทยเป็นไงบ้างเจอราชเดช
ครับ ก็น้องเขาเป็นเอ้ยน่าจะรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นน่าจะมวยฝีมือครับผมก็มวยเข่า
ฝีมือซ้ายใช่ปะ
ครับ
ฟอร์มหลังเห็นฟอร์มเขาไหมได้ศึกษาไหม
ศึกษาครับต่อยกับอะไรครับอาลีฟเหรอครับ
อาลีฟชนะอาลีฟมาเป็นไงเขามีอะไรที่
ครับ ก็มี
มันทำให้เรากังวลบ้าง
แข้งซ้ายครับ
ซ้ายยาวๆนะเป็นไงเจอตรงนี้
ก็
เขาบอกว่ามหาสมุทรเนี่ยแพ้ทางมวยซ้ายจริงหรือเปล่า
ไม่
เคยเจอมวยลักษณะแบบนี้ไหมที่ผ่านมา เพชรศิลา
มาลัยทองซ้ายหรือขวาหรืออะไรเนี่ย
มาลัยทอง ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเนาะแต่ว่าไม่ได้แพ้ทางมวยซ้าย
ครับ ครับ
แล้วพี่แป๊ะ แก้เกมอะไรให้เราบางไฟนี้ได้คุยอะไรกันบ้างยัง
ก็ ยังเลยครับ
ยังใช่ไหมเอาซ้อมให้หนักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแก้กันอีกที ก็ มีอะไรที่จะไป เป็นทีเด็ดของเราไหมไฟนี้ลูกไหนบ้าง
ก็น่าจะเข่านี่แหละครับเดิน
เข่าใช่ไหม
บังแข้งซ้ายแล้วก็จนจับครับ
บังแข้งซ้ายให้ได้ก่อนแล้วค่อยจับตีทีหลังใช่ไหมฮะคิดว่าเขาแพ้เข่าไหม
ครับ
ที่ผ่านมาได้ดูบ้างปะ
น่าจะแพ้ครับแพ้ครับ
น่าจะไม่ค่อยชอบเข่าเท่าไหร่นะ
ถ้าฝีมือก็น่าจะสู้เขาไม่ได้
เราก็ต้องอาศัยลูกเดินถึงตัวใช่ไหมฮะเข่าศอกอะไรประมาณนี้ ฟอร์มหลังเป็นไงบ้างฟอร์มหลังเรา พูดถึงฟอร์มหลังมาสมุทรยิ้มเลย
ชนะ2แพ้1
ชนะใครบ้าง
ชนะพี่ทองคูณ2ไฟเลยแล้วก็มาแพ้จอร์จ
แพ้จอร์จคาราบาวยังคาใจอยู่ไหมกับจอร์จเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงไฟที่แล้วเล่าให้ฟังหน่อยแพ้ลูกไหน
โดนศอกยกสี่
โดนศอกใช่ไหม หรือถ้าเกิดไม่โดนศอกนั้นคิดว่าจะเป็นยังไง
ก็น่าจะชนะอยู่
น่าจะชนะได้เนาะ
ครับ
แล้วมีโอกาสอยากจะอีกทีกับจอร์จไหม
ได้ครับได้
นะเพราะเวทก็ยังน่าจะไม่หนีกันเนาะ
ครับ
116 117
ครับ
แล้วไฟนี้ต่อยร้อยเท่าไหร่ครับ
16ครับ
16เป็นไงเวทนี้
ก็ ปานกลางครับ
มันเยอะไปหรือว่ามัน แล้วเราถนัดเวทไหน
115ครับ
15ได้โอ้แต่ดูเราสูงมากนะสูงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ 175ได้มั้งครับ
75โอ้โหทำ115ได้16ได้สูงสุดเท่าไหร่
จาก116แต่น่า
ไม่เกิน116เนาะ 15 16ได้เนาะ
ครับ
เราไปปล่อยเท่าไหร่ครับน้ำหนัก
ถ้าซ้อมเลยก็
50
57 58ได้ครับ
57ลดประมาณกี่โลไปนะ
ครับ4-5 โลครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ไม่ถือว่าน้อยไปไม่ถือว่าเยอะไป
ครับ
เริ่มคุมน้ำหนักยังครับวันนี้วันพุธ
ก็พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้คุมเนาะ
ครับ
ตอนนี้เกินอยู่ประมาณกิโล
4 โล 5 โลได้
4 โล 5 โล
ครับ
ก็ไฟนี้ตั้งใจมาก
ครับ
นะเพราะว่าสะดุดไปไฟที่แล้วไฟนี้ขอ เรียกฟอร์มเก่งกลับมาหน่อยใช่ไหมฮะพูดอะไรกับแฟนคลับมหาสมุทรหน่อยครับ
ก็วันอาทิตย์นี้ก็ฝากเชียร์มหาสมุทรนะครับวันนี้ก็ วันอาทิตย์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอชนะราชเดชแล้วก็ตามล้างตาจอร์จ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งโอเคขอบคุณมากครับน้องชายสวัสดีครับ